สวัสดีครับ ผมเจนะครับ และนี่คือ React React คลิปนี้นะครับ ตัวอย่างกังฟูแพนด้าสี่ ภาคไทยครับผม คือกังฟูแพนด้าภาคสี่ ตัวอย่างแรกผมไม่ได้ React นะซึ่งแต่ตัวแต่นี่เป็นตัวอย่างภาคไทยนะครับผมเราก็จะมาดูกันนะครับ โอเคครับพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ได้เวลาที่เจ้าจะต้องพัฒนาไปอีกขั้น
เสียงเดิมเลย
แล้วนี่ข้าไม่ต้องเป็นนักรบมังกรแล้วเหรอ
โคตรคุ้น
เจ้าต้องเป็นผู้นำทั้งจิตวิญญาณให้หุบเขาสันติ
จิตปล่อยวาง จิตปล่อยวางอย่ามาบุกรุกนะไอ้ซีฟู้ดหยิบไก่วางหยิบไก่ย่างวางจิ้มแจ่วซอสหมาล่าไม่มีแววรุ่งเลยโถ
จาก DreamWorks Animation
ใต้ลุงคนโปรดข้าเมื่อข้าได้พลังกังฟูครบจากทุกปรมาจารย์เหล่าร้ายจะไม่มีใครกล้า
ดูหมิ่นพลังข้า
แม้แต่ยอดจอมยุทธนักรบมังกร
พูดถึงใครอะ
นางมารอันดับหนึ่งด้านมนต์กลายร่างกิ้งก่าแปลงกาย
แล้วนางอยู่ที่ไหนอะยายยายกิ้งก่าแปลงกายอะ
เดี๋ยวพาไปถึงหน้าบ้านเลย
ฝ่าทั้งกองทัพเนี่ยนะ
งั้นเราต้องสร้างกองทัพบ้างแล้วล่ะ
นี่มันที่ไหนอะ
รังของเหล่ายอดมิจฉาชีพ
เจ้าเป็นโจรที่ถูกล่าเหรอ
เสียงเหมือนอึ้งเลยอึ้งใช่ไหมล่ะ
เด็กๆระวังพลุพวกนี้ด้วยนะ
ไม่ใช่เด็กโคตรดุ
ความรุนแรงคือแสงแห่งความมัน
ทำไมอ้วนต้องช่วยเหลือเราร่วมกันโค่นมารกิ้งก่าแปลงกายได้นะ
ปีนี้
นักรบมังกรคือตัวตนของข้าสกาดูชไม่ใช่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณซะหน่อย
นั่นเจ้าถืออะไรอยู่
คุกกี้เหรอ
เจ้าถูกเลือกให้เป็นยิ่งกว่าสิ่งที่เป็นอยู่แล้ว
ไม่ชอบเป็นอย่างนี้ตลอด
ไงดีอะ
จะเท่กันไปเท่
หรือช้าๆให้ทรมาน
ช้าๆให้ทรมาน
เจ้าเจอคู่ที่สูสีแล้วนางกิ้งก่า
เราไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้วเจ้ากับข้า
ถอยไปขอตื้อตัวเองสักทีเถอะ
กังฟูแพนด้าสี่
ช็อตนี้
เจ็ดมีนาคมในโรงภาพยนตร์
กังฟูแพนด้าสี่คือกังฟูแพนด้ามันน่าดูทุกภาคอยู่แล้วใช่ไหมก็คือตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามมันน่าดูอยู่แล้วนะคือแต่ว่าโหดีใจมากเลยเสียงของตัวละครกลับมาหมดเลยนะครับ คือแบบว่าอาจารย์ซิฟูก็เสียงอาจารย์ซิฟูก็เสียงเดิม เสียงโปก็เสียงเดิมอะไรเงี้ย แต่ว่าห้าผู้พิทักษ์ผมไม่เห็นนะ ยังไม่รู้ว่าเป็นคนพากย์คนเดิมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเนี่ยโตมากับกังฟูแพนด้าพากย์ไทยนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าผมไปดูพากย์ไทยอยู่แล้วนะ เพราะว่าพากย์ไทยเป็นพากย์ที่เราเราอินเนี่ยเราอินที่สุดอะ ภาคอื่นว่าหาแล้วพากย์ไทยเนี่ยคือแบบเด็ดสุดๆนะครับผม ก็ไว้รอดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้